สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็พามาดูงาน K Engineering ของลาดกระบังนะครับ ก็ยังพามาดูในส่วนของ lab ภาควิชาวิศวกรรมโยธาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น lab ไฮดรอลิกนะครับ โดยมีอันนี้พี่ๆ staff นะครับอยู่นะครับ ก็มามาดูในส่วนแรกนะครับ ก็ยังคงเหมือนในเมื่อวานอยู่ก็คือเป็นเรื่องของ Flow Table นะครับ เป็นเรื่องของ Flow Table อยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็น Flow Table เราก็จะแบ่งน้องออกมาเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ในเรื่องของการอธิบายให้น้องฟังนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการเอา Flow Table เนี่ยมาเซตเรื่องของการทดลอง แล้วก็ เซตอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็วัดค่านะครับอันนั้นก็จะเป็นเป็นท่อนะครับ น้ำก็จะมาผ่านที่ท่อนะครับ แล้วก็เราก็จะมีการเจาะรูเพื่อที่จะไปวัดวัดแรงดันของน้ำนะครับอ้าวหลังจากที่เราดู Flow Table แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในกลุ่มถัดไปนะครับ กลุ่มถัดไปก็คือเป็นเรื่องของ การทดลองเรื่องการไหลก็คือเรื่องของของ Open Channel นะครับ Open Channel อยู่ตรงนี้ก็ก็เป็นสิ่งเดิมนะครับ ก็เป็น เรื่องของการปล่อยน้ำผ่านสิ่งกีดขวาง ซึ่งเป็นลักษณะของเป็นรูปตัว V นะครับอันนี้เขาก็น้ำก็ไหลผ่านไปอันนี้เป็นด้านหลังของน้ำนะครับ พี่ๆก็กำลังบรรยายให้น้องๆฟังอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็น้ำก็จะไหลผ่านนะครับ ผ่านสิ่งกีดขวางเรื่องเรื่องตัว V นะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆที่ที่มาดูในในส่วนของ Open Channel นะครับ หรือตัวฟูมอันนี้นะครับ ในฟูมเนี่ยนอกจากในส่วนนี้เนี่ย ก็ยังมีส่วนอื่นอีกก็คือ ในส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์จริงๆ ติดตั้งอุปกรณ์ได้เยอะเลยนะครับ ในตัว Open Channel นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราติดตั้งในบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นตัวประตูน้ำนะครับ เป็นตัวประตูน้ำอันนี้ก็เหมือนกับเป็นประตูน้ำที่ เขาปล่อยตามตามพวกเขื่อนหรือตามพวก ประตูระบายน้ำนะครับ ก็จะ adjust ค่าโดยการพยายามที่จะ ยกประตูน้ำขึ้นลงว่าเปิดประตูแคบหรือกว้างนะครับ แล้วมาดูลักษณะของการไหลของน้ำว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับขึ้นไปดูอย่างใกล้ชิดอยู่ข้างบน แล้วก็มี น้องๆที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับนะครับ อยู่นะฮะก็น้องๆก็นะครับ รู้สึกจะเครียดๆยังไงไม่รู้นะครับ ไม่รู้ topic ยากหรือเปล่านะครับอ้าวเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าผมพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ อ้าว นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายถ่ายดูกระแสน้ำข้างในนะครับแต่ว่าก็จะดูว่าน้ำพัดเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างเราลองมาดูนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น นะฮะ ตัว Open Channel ที่ ที่เรา นะครับอันนั้นกันตรงนี้น้องเขาก็กำลังอ่านค่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเนี่ยครับ น้ำเนี่ยก็มีการ พัดพัดนะครับอันนี้คือน้ำหลังเขื่อนนะครับ หลังเขื่อนอันนี้น้ำมานะครับเดี๋ยวผมหันกล้องดูนะครับ นะครับน้ำหลังเขื่อนเนี่ย ค่อนข้างนิ่งมากนะครับ ตรงนี้น้ำเนี่ยอันนี้ก็ผมพยายามขยับเข้ามาใกล้เขื่อนนะครับเป็นรูปตัว วี ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลอง ลองไปให้เราดูกระแสน้ำนะครับ หลังจากที่ตกจากเขื่อนนะครับโอ้โหแรงมากนะครับแรงมากอันนี้อันนี้ลงมานะครับ แรงมากนะครับมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ นะครับตรงนี้นะครับห่างออกมาจากเขื่อนอีกนิดนึงนะครับน้ำก็เราก็จะเห็นว่าความแรงก็อาจจะลดลงนะครับอันนี้ก็ ห่างออกมานะครับผมจะถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับถอยหลังมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าเห็นว่า มันนะครับ ความความแรงของน้ำเนี่ยก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับดูจากที่น้ำปะทะกับตัวกล้องนะครับตรงเนี้ย แล้วผมก็มาถึงตัวหลังประตูน้ำอีกอันนึง นะครับอันนี้ก็คือตัวประตูน้ำนะครับตัวประตูน้ำแล้วก็ เรามาดูตรงนี้อันนี้คือ หลังจากที่น้ำผ่านประตูน้ำมาแล้วนะครับอันนี้น้ำข้างหลังประตูน้ำเนี่ยมันสูงกว่าตัวประตูน้ำที่เราเปิดนะครับก็จะเห็นว่า มันก็จะมีความแรงนะครับในช่วงต้นแล้วตอนหลังเนี่ยน้ำก็ไหลแต่ว่าก็ความแรงก็ลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ขยับไปด้วยนะครับ ขยับไปด้วยนะครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายน้ำที่เรานะครับอันนั้นอยู่ก็ ไหลลงไปในถังพักในตัว อุปกรณ์ของ Open Channel ของเราแล้วก็เราจะใช้ปั๊มนะครับ ดูดกลับเข้ามาคืนนะครับ นะครับสำหรับ ใน lab Hydraulic เนี่ยส่วนของ Open Channel เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆแล้วก็เป็นน้องๆที่มาดู lab ณตอนนี้เนี่ยก็คือว่า เขาก็ กำลังสับเปลี่ยนนะครับจากกลุ่มที่ดู Flow Table ก็มาดูในตัว Open Channel ในในอันแรกนะครับก็คือเป็นประตูน้ำรูปตัว V แล้วก็กลุ่มที่ดูประตูน้ำรูปตัว V ก็ไปดูในเรื่องของประตูน้ำแบบที่ยกขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศใน ในวันที่สองนะครับสวัสดีครับ